นี่คือขนุนจากต้นที่บ้านเราเองค่ะ สุกได้ที่แล้ว เรามาแกะขนุนกันนะคะ ขนุนเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานมัน นิยมนำมารับประทาน หรืออาจจะแปรรูปเป็นขนมหวาน หรือนำไปประกอบอาหารต่างๆ การปอกขนุนให้สวยงาม ไม่ให้ยางติด อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีมีดคมๆ อาจจะมีน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ชามหรือภาชนะที่จะใส่ มาเลยค่ะ มาปอกกันนะคะ เมื่อเราได้ขนุนมา เราก็จะล้างขนุนให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าก่อน ตัดขนุนเป็นท่อนๆ หรือจะผ่ากลางตามความสะดวกของเราเลยนะคะ ชโลมมีดด้วยน้ำมันพืชบางๆ เพื่อป้องกันยางติดมีดนะคะ ใช้มีดหั่นแกนกลางของขนุนออก แล้วค่อยๆกางเนื้อขนุนออก จะทำให้เห็นเนื้อขนุนชัดมากขึ้น และดึงออกทีละชิ้นได้อย่างง่ายๆ จากนั้นค่อยฝานทีละเม็ด ฝานทีละชิ้นเพื่อเอาเม็ดออกนะคะ ดึงยางที่คลุมเนื้อขนุนออกให้หมด และบิดเอาเม็ดด้านในออกนะคะ ขนุนเป็นผลไม้ที่นิยมด้วยวิตามินนะคะ และแร่ธาตุต่างๆ จะมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียมนะคะ และยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ร้อนในนะคะ ก็เป็นสรรพคุณหรือประโยชน์ของขนุนนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเราจะค่อยๆแกะนะคะ ขนุนต้นนี้จะอร่อยมากนะคะ อร่อย ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนในการแกะหรือในการปอกนะคะ ไม่เพียงแต่ทานเนื้อขนุนได้ เม็ดของขนุนยังสามารถนำไปต้ม ใส่เกลือแล้วนำมารับประทานก็อร่อยอีกเช่นเดียวกันนะคะ ขนุนในสวนที่บ้านของเรานะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะ แกะไปเรื่อยๆ ขนุนที่บ้านของเราเองนะคะ นี่คือเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะคะ ปลูกเองทานเอง และสามารถนำไปแจกเพื่อนบ้านได้อีกด้วยนะคะ เพราะขนุนแต่ละต้นจะดกมากเลยค่ะนะคะขนุนยังเป็นไม้มงคลอีกด้วยนะคะ เป็นผลไม้ที่มีเนื้อหอมหวานอร่อยนะคะ และยังมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ ขนุนก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกันนะคะ บางชนิดมีรสหวาน แต่บางพันธุ์ก็มีรสจืดจะไม่นิยมนำมารับประทานนะคะ ความหมายของขนุนนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในเก้าไม้มงคลของไทย ขนุนมีความหมายว่าการช่วยหนุนบารมีเงินทอง ความร่ำรวยให้ดียิ่งขึ้น มีผู้ให้การเกื้อหนุนจุนเจือนะคะ